สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กาญจะพามาชมรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ซึ่งรถรุ่นนี้โชว์ในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าณวันนี้รถมาถึงที่โชว์รูมแล้วพร้อมให้คุณลูกค้าได้เข้ามาชมที่โชว์รูมได้นะคะ นั่นคือรถ MG MAXUS 9 นะคะ ซึ่งเป็นรถE ก็คือเป็นรถไฟฟ้าค่ะ เป็นรถไฟฟ้าซึ่งเป็นสไตล์ของรถตู้นะคะ รถ MPV หรือ eMPV นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กาญจะพามาชมค่ะว่ารถรุ่นนี้พรีเมียมขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียด ออปชันต่างๆของรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ
ค่ะ เรามาชมด้านหน้าของ MAXUS 9 กันนะคะ ก็คือ จะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ เปิดปิดอัตโนมัติค่ะ และก็ระบบเปิดปิดไฟสูงให้อัตโนมัตินะคะในรุ่นนี้นะคะ พร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ ในทั้งรุ่น X และรุ่น V ค่ะ มาชมใกล้ๆนะคะว่าสวยงามขนาดไหนนะคะสำหรับ ไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟหน้าของ MAXUS 9 นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบ LED นะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ พาชมใกล้ๆนะคะสำหรับด้านหน้าของ MAXUS 9 ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นรถไฟฟ้า 100% นะคะ รถสไตล์ eMPV นะคะ 7 ที่นั่งค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ ส่วนล้อแม็กนะคะ มาชมกันค่ะ ล้อแม็กนะคะ ขนาด 19 นิ้วนะคะ ขนาดของยางนะคะก็คือ 235/55 R10 R19 นะคะ ทั้ง 2 รุ่นเลย ทั้งในรุ่น X และรุ่น V นะคะ แล้วก็พิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่น V ค่ะ จะเป็นยางแบบ Run Flat นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจนะคะว่า Run Flat เป็นยังไงนะคะ แล้วก็ยางของเราเป็นของ Continental นะคะ ซึ่งเป็นยางคุณภาพดีเยี่ยมเลยค่ะ สำหรับไฟเลี้ยวนะคะ กระจกมองข้างค่ะ ก็จะพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้านะคะ อัตโนมัติ เวลาเราล็อกรถนะคะ กระจกก็จะพับเก็บให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ พร้อมกล้องนะคะ กล้อง 360 องศารอบคันเลยนะคะ เป็นภาพ 3 มิติด้วยค่ะ ค่ะสำหรับประตูทุกบานของ MAXUS 9 นะคะ จะเป็น Keyless Entry นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจรีโมทเลยค่ะนะคะ และสามารถที่จะ เปิดด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ เป็นประตูสไลด์ด้านข้างเป็นแบบ ไฟฟ้านะคะ นี่ค่ะ ทั้งคันเลยนะคะ ประตูสไลด์ด้วยไฟฟ้านะคะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่กาญพาชมรอบๆตัวรถนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ กระจกทุกบานนะคะเป็น One Touch นะคะ Up Down ค่ะ ด้านท้ายค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ เป็น LED ด้วย แล้วก็ไฟท้ายเป็น LED ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็น Sequential นะคะสำหรับทุกรุ่นเลยค่ะ ทั้งรุ่น X และรุ่น V ค่ะ นี่ค่ะ ด้านท้ายสวยงามมากค่ะ เนี่ยประตูท้ายไฟฟ้านะคะ เป็นระบบไฟฟ้าค่ะ สามารถสั่งการจากหน้าจอได้ สั่งการจากรีโมทคอนโทรลได้นะคะ นี่ค่ะ เปิดออกมาด้านท้ายก็จะประมาณนี้นะคะ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ ประตูท้ายนะคะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านท้ายพร้อมกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดนะคะ เวลาเราถอยหลังก็จะมีทั้งกล้องแล้วก็เซ็นเซอร์ช่วยเตือนนะคะว่ารถปลอดภัยมากแค่ไหนนะคะ ชมด้านท้ายของรถกันต่อนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหน ชมรายละเอียดของด้านท้ายนะคะ นี่ค่ะ ด้านท้ายก็จะมีคำว่า SAC Motor ด้วยนะคะ ฝั่งซ้ายค่ะ นี่ค่ะ SAC Motor นะคะ ส่วนฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นคำว่า Maxus 9 ค่ะ ไฟเลี้ยวเห็นไหมคะ เป็นแบบ Sequential นะคะ สวยงามมากค่ะ ด้านข้างนี่ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้นค่ะ พาชมด้านข้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้านหน้าค่ะ อันนี้โชว์ไฟให้ชมนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ ไฟหน้าเป็น Sequential นะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ เลี้ยวด้านหน้าด้านหลัง Sequential เลยนะคะ นี่ค่ะ ความสวยงามของไฟนะคะ แล้วก็เป็น LED ทั้งคันค่ะ ประตูสไลด์นะคะ เป็นแบบไฟฟ้าค่ะ นี่ค่ะ สไลด์ไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกสบาย ความหรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นค่ะ สะดวกสบายนะคะ และใช้สัมผัสด้วย Keyless Entry ได้ค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นที่ชาร์จแบตนะคะ นี่ค่ะ จะอยู่ด้านซ้ายของตัวรถนะคะ ได้ทั้ง AC และ DC นะคะ ก็คือส่วนด้านบนนะคะจะเป็น AC ชาร์จค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็น DC ชาร์จก็คือไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ ก็คือชาร์จด่วนนะคะ ชาร์จเสร็จแล้วก็จะปิดฝาแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดค่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านท้ายตัวรถค่ะ นี่ค่ะ ประตูท้ายไฟฟ้าสามารถกดจากปุ่มนี้ได้นะคะ จากฝาท้ายตัวรถเลยค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นเบาะนั่งฝั่งคนขับนะคะ ปรับด้วยไฟฟ้าค่ะ นี่ค่ะ และจะมีปุ่มนี่ค่ะ ปุ่มนี้นะคะสำหรับดันหลังนะคะ เวลาปวดเมื่อยหลังสามารถมีตัวดันหลังได้ค่ะ ในรุ่น X นะคะ สำหรับพวงมาลัยสามารถปรับได้ 4 ทิศทางนะคะ ปรับขึ้นปรับลงแล้วก็ดึงเข้าหาตัวได้นะคะสำหรับ MAXUS 9 ค่ะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด 12.3 นิ้วค่ะ สามารถสั่งการได้มากมายเลยนะคะ ในตัวจอนี้นะคะ ไม่รองรับภาษาไทยนะคะสำหรับจอในของ MAXUS 9 นะคะ ทัชสกรีนนะคะ ก็จะมีรูปรถนะคะที่เป็น 3 มิติ ตัวรูปรถที่เราเห็นนะคะ ก็จะสามารถสั่งเปิด ไฟหน้าเปิดไฟหลังได้นะคะ แล้วก็เปิดซันรูฟเปิดประตูท้ายไฟฟ้าได้นะคะ ทั้งซันรูฟ สองด้านนะคะ ก็คือจะเป็นฝั่งคนขับและก็ด้านหลังนะคะ แบบพาโนรามิกนะคะ สามารถสั่งการจากหน้าจอนี้ได้ทั้งหมดเลย แล้วก็สามารถ ดับเครื่องยนต์ในหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ สั่งการทั้งหมด อยู่ในนี้นะคะ หน้าจอเลยค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ นี่ค่ะ สาธิตการเปิด ซันรูฟให้ชมนะคะ สั่งจาก ตรงรูปรถด้านหน้าจอนี้ได้ค่ะเห็นไหมคะ ตัวนี้ค่ะ เปิดซันรูฟนะคะ ปิดซันรูฟได้ เปิดม่านนะคะ ม่านบังกระจกเนี่ยก็คือจะเป็นระบบไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ เป็นระบบสัมผัสนะคะ เปิดไฟ